ไปดูจานวาวก่อนนะครับ ทำอะไร อะไรเนาะจานวาวเนี่ย โอ้ นี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่สบายเลย เออ น้ำเขาเต็มที่นะครับ ฝั่งนี้ก็น้ำอย่างลึกเลยตรงนี้ มันเริ่มพังแล้ว เมื่อปีที่แล้วนี่ ยังสวยๆอยู่เลย อ๋อ เขาจะทำ บ่อปลา เออเลี้ยงแบบนี้ก็ดีนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ นี่ คืออยู่ จานวาวเนี่ยทำได้ เริ่มชำนาญแล้วนะครับนี่ครึ่งวันนั่นนี่ มันออกจะมืดนิดหน่อย โอ้ เลี้ยงปลาด้วย โอ้วันนี้แดดร้อนมากเลยครับ สุดยอดของความร้อนเลย อันนี้เป็นนู่นด้วยป่ะ อ๋อ โคตรร้อนเลย เขาจะทำเป็นสองบ่อนะครับ เลี้ยงปลา ก็ดีกว่าอยู่เล่นๆนะครับ อากาศร้อนจริงๆครับ ไว้พื้นที่ทำนามันก็ไม่ได้อะไรแล้วแหละ ก็มีแต่แบ่งสรรปันส่วนนะครับ ทำนั่น นิดนี่หน่อย ทำไป ความร้อนขึ้นเท่าไหร่ แปดซับ เออค่อยแต่ไปเกิดแปดซับครั้ง ร้อนจริงๆร้อนจนความร้อนขึ้นแปดสิบองศานะครับ โอ้ อย่างนี้เนี่ย ทำงานลำบากครับ รถแมคโครรถอะไรเนี่ย ส่วนเจ้าเหลืองนี่โจทย์นะครับ ประตูแอร์เนี่ยสู้แดดไม่ได้ เพราะว่ารถมันอยู่กับที่เนี่ย เหนื่อยครับ ก็เลย ไม่อยากออกงานก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เอ๊ะทำไมไอมันออกเนาะ เครื่องเพิ่งซื้อมาเนี่ย ซื้อมาเก่านอกนะครับ ถือว่าขุดไม่ลึกครับประมาณห้าสิบเซน ก็พอได้นะครับ งานนี้ เดือนคูอีกด้านหนึ่ง นี่จะเป็นอีกลูกหนึ่ง ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ที่ เราไม่ได้ลง YouTube สองวันสามวันนี้ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ เพราะว่ามันร้อนไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่บ้านก็เช็ครถเช็คอะไรไว้ก่อน นี่หม้อน้ำก็ยังไม่ได้ถอดไปแย้ง ทำใหม่เลย เจ้าเหลือง ส่วนคันนี้นี่เดี๋ยวจะต้องจัดทำเป็นน้ำวนพิเศษ นะให้มันเย็นหน่อย มีเวลาก่อน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโครด่วนครับ สวัสดีครับ